สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล
เสื้อได้ดิ
สองรอบแล้ว วันนั้นดูคลิปหนูแม่ซันนี่รำสวยมากค่ะคิดว่าแม่
เสื้อได้ดิ
ดาราดังคนไหนที่แท้แม่ของเปิ้ลนาคอน
เป็นทหารนี่
แม่เปิ้ล
ขาขาดไปหลายเทื่อแล้ว
นี่
อย่าทำระเบิด
ตามกูมาตามกูมา ตามทางเลยตามกูมา ระวังระวัง มาตามมา โอ้ ช่วยกูด้วย ไปผิดทาง
พี่ลุงยาว
จะประจันบานมาเลย
นะ วันนี้นะช่วยทุกวันเลยนะวันนี้
ระเบิด
บวกค่ะนะคะ
ถึงว่าฝนจะตกป้า
ลุงทำงานนะคะ ป้าก็ให้กำลังใจนะคะ โอ้ก็มาเดินสะดุดสายลุงนะคะ
ในวันที่ 30นะคะ
สวยสวยป้า
วันที่ 31 เราไปให้กำลังใจลุงป้านะคะ FC นะคะ
นะคะป้าก็
ทุกคนไปที่เจอกันที่มุกดาหาร 31 นะคะ FC นะคะ
ช่องมันโอม
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
สวัสดีจ้าไม่ทราบค่ะ
น้ำป้าวางเดี๋ยวนี้เอง
ที่ได้ทำช่องไม่ทราบค่ะชิดอยู่ไหมฝากด้วยว่าคนดังคิดถึงจัง
เดินไปเลยถ้าจะไปเอา
แก้วแก้ว
เฮ้ย ได้กระโถ
น้องโฟโต้อยู่กับใครคะนอนอยู่ในห้องค่ะ น้องโฟโต้นอนอยู่ในห้องค่ะนะคะคุณเค
สวัสดี 21 ท่านนะคะ มาดูป้านะคะ ก็จะได้ครัวใหม่แล้วนะคะ
เหมือนเราแหละนะคะอยู่กับ
นี่นะคะ เสื้อผ้าป้าก็ช่วยทำนะคะ
ไปแน่นอน
ป้าก็นั่งกำลังใจให้ลุงนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะ
ที่ไปงานกฐินนะจ๊ะนะคะ คุณทองใบสอนอ่ะ
มาบล็อกมา
บอกยายสมอนยายสมอน
อ่าฮะโอเคโอเค ใจเย็น
ช่วยกันนะคะ มันก็จะได้ เหนื่อยก็พักคนเพิ่งมาก็ทำนะคะแต่ช่วยกันช่วยกันนะคะ ใครมาหลังก็มาช่วยนะคะ เห็นไหมคะน่ารักทุกคนเลย นะยายสมอนแกก็สูงวัยแล้วนะคะแต่แกก็ยังดูสิน่ารักมากเลยค่ะดูแล้ว
แดงเลย
จ้ะ ป้าบอกว่ายายสมอนทำตัวเหมือนเด็กนะคะจาก สนอมนะบองเอนะสนอมเลยมันดูกินอ่อนเนาะ มันดูกินอ่อกินสนอมสนอมเฮ้ยมันดูเสร็จ เดี๋ยวจะรอรำวงกับเธอนะอุ้ยจ้าคุณอนัญญามาเด้อนะคะเดี๋ยวเจอป้ารำวง
ลุง
สวัสดีค่ะคุณอนัญญาสวัสดีค่ะนี่ค่ะยายสมอนยายสมอนแกก็เคยไป ก็เรียกว่าเดินปูนให้ลุงนะ เออนะแกเดินปูนให้ลุงนะ FC นะแกไม่ธรรมดานะยายสมอนนะ เห็นแกบอกว่าแกจะลาแกคงลาไม่ได้แล้วแหละนะคะ เพราะว่าติดใจที่นี่ ไปงานบุญศีลตอนไหนคะ
เป็นไหนเจ้า
คุณเอ
ย่องบาทเดียวกองจุนพูดเลยมาเนี่ย
แปลงได้ล่ะ
กดดันเป็นกดดัน
กดดันลุงบ่มานี่ กดดันลุงไปบ่นั่นนะ
คุณ
ป้าดแป๊บเดียวนึงบักหลายเลยบัดนี้บ่
คุณ อูอะไรเอ่ยยูเอส
นี่นะครัวคุณ นี่ไงพัตเตอร์มาแล้ว
สวัสดี FC ยังคะลูก
สวัสดีครับโอ้หล่อจังเลยนะคะ
หล่อนะคะจ้ะ ละออพลังยายสมอนยายสมอนกินออกตังนะมองกี่ได้ชุดออมึงไงมึงไงเต้นกับลูก มันนึกกี่สูงไหวกี่เต้นตูนออนะ ยายสมอน
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะคุณช่วยคุณกุหลาบน้องโจ๊กสวัสดี
ไม่เสร็จก็เลิกนะครับวันนี้
นะคะ
FC มา
น้องโฟโต้น่ารักใช่ค่ะ คุณน้ำพรสวัสดี FC มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาหาลุงนะคะ
คุณเอ็มคุณน้ำพร
ป้า FC มา
ลูกชาย
FC มานะไปดู FC มานะคะนุ่น
ของโอสตอรี่
สวัสดีค่ะ FC มาหา
สวัสดียาม
คุณลุงคุณป้านะคะ
ช่องเลยค่ะ คุณแม่มาคุณแม่มา
คุณแม่มานะคะ
นี่ค่ะ นี่นะคะ FC มายามแรงเนาะ นี่นะคะ อยู่ด้วยกันนะคะยายสมอนแกน่ารักใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บอกยายสมอนด้วยให้ไปลงน้ำเลย
ไม่ลงค่ะ
อย่ายกของหนักอ๋อพอดีอ่านพลาดไปนิดหนึ่ง นี่ค่ะ FC
ครับ
FC มาป้านะคะ
โอ้ FC มายามค่ำเลยนะคะ FC
เมตตาดื่มน้ำด้วยครับ อยู่อ๋อชอบเซลแกค่ะ ชอบเซลยายสมอน แกจะได้มีแบบคนหยอก ไม่งั้นแกก็ไม่มีคนหยอก
ถ้าไม่แซวก็ไม่สนุกนะคะ FC นะคะ
ยายสมอนน่ารัก
bye bye ไปไหนคะบอส
ใช่ค่ะใช่ค่ะยายสมอนน่ารักจ้ะเอสเอ็นก็น่ารักนะ
อารมณ์เสร็จแล้วยังปูนอ่ะ
เดี๋ยว FC มาขอถ่ายรูปนะคะ
ค่ะทำครัวค่ะต้องปอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
FC มายามเย็นเลยนะคะ รอคุณลุงอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะตื่นเต้นไหมคะ FC นะคะ
นี่ป้ามีความสุขมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณยายน้อยนะคะ
ได้กรอบบล็อกกรอบปูนโอ้ไม่ใช่ได้กรอบบล็อก แอดแอนคนสวยใจงามนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณ
พี่ที
ฮะ
กอกได้แล้ว
แม่คะแม่ดูชื่ออะไรคะ
กลัวเสียงประทัดใช่ไหม
เงียบ พี่มะลิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้ว
มาเห็นตัวจริงแล้ว
คนหล่อครับพี่น้อง เดี๋ยวเราขึ้น
มาจากชลบุรีนะคะ โอ้โห บอส
ยายจะ
ยายมาจากไหนครับพี่ครับ
เจ๊มาได้เห็น
มาจากไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
โอ้โหมาจากชลบุรี
พี่อยู่ไหนนะพัทยา
พัทยาครับ
กลับบ้านได้แล้ว
ไม่ถึงค่ะชลบุรีก็ไม่ถึงบางแสน
บางแสน
ไม่ถึงบางแสน
ไม่ถึงบางแสนนะครับ
อยู่นอกเมือง
นอกเมืองชลบุรี
โอ้แล้วนั่งเครื่องมาคนเดียวนี่แล้วจังมาหอ
นั่งเครื่องมา
มากับหลานชาย
หลานชาย
หลานชายเขาลาได้แล้วเขาก็เลยพามาหาแม่เขาที่หนองคาย
ครับ
ก็ได้มา
บึงกาฬ
ลำพัง
บึงกาฬ
มาจากบึงกาฬ
แต่ลำพังมาเองมาไม่เป็นหรอกไกลเหลือเกินนั่งเครื่องมาโอ้
แล้วแข็งแรงยายอายุเท่าไหร่ครับ
78
78แล้ว
ไม่วันนั้นเห็น
ซื้อเลขเลยนะ78
เปิ้ลนาคอนก็มาไม่ใช่เหรอ
มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเราแข็งแรงมากเลยอะย่ออะไรได้หมดจนหนูบอกว่า
ดูในแล้วก็ทำป้าแตนก่อนู่นก่อนนี่
ใช่ค่ะทำกันเองค่ะ
แล้วข้างในเป็นบ้านของใคร
บ้านยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ครับ
มาอยู่ด้วย
เขาเนี่ยที่เช่าข้างนอกก็มี
ไม่เหงานะ
ใช่ไม่เหงาเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ำๆมาก็
เราจอดรถทางนี้ฝั่งนี้ได้ไหมคะนี่
ใครไปใส่
ได้ค่ะ
เราจอดรถฝั่งนี้ได้
ได้
ได้ค่ะ ได้หมดได้หมดเลยค่ะ
ด้านหน้านี่ก็ได้ค่ะ
ฟังข่าวแล้วมันไม่เชื่อหรอกไม่รู้จะเข้าฝั่งไหน
เข้าได้หมดเข้าได้หมด
ลูกเขาเลยชวนมาให้หลานเขาขับรถมาลูกชายเขาเป็นผู้กำกับอยู่เมืองชลแล้วเขาก็ถามเขาชวนแม่มาเขาบอกมาหาแม่เขาไหม
ว่า
วันนี้เขาก็อยาก
มาโดนสัมภาษณ์
แล้ววันนี้ลูกเขาก็พาไปเที่ยวที่ไหนวัดอะไรเดินตะขาเขอลาม
พรุ่งนี้จะพาไปปู่ลือด้วย
อันนี้คือระหว่างกลางพอดีค่ะอันนี้คำชะโนดอันนี้ปู่อือลือ แล้วก็เขาสามวานแล้วก็ถ้ำนาคาห่างกันแค่ชั่วโมงนิด
สามวันจะไม่ไปนะขึ้นไม่ไหวแล้ว
ๆขึ้นไม่ไหวแล้ว
ขึ้นไม่ไหวแล้ว
หนูก็ยังไม่เคยขึ้นนะ
ล้าไปหมด
ไปทีไรไม่ได้ขึ้นสักทีนะ แต่ถ้ำนาคาแล้วขึ้นไปแล้ว
ไปวันนี้ไปอ่ะเขาไม่ให้ใส่รองเท้าแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้าไปมัน
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ FC มายามเย็นนะคะ
เจอพอใจไหมยังเจอลุงพลกับเจอป้าแตนพอแล้วพอใจ
ใจแล้ว
ขอบใจมากนะขอบใจทุกคน
มาจากบึงกาฬนะคะ
ค่ะ
มืดเลยเนี่ย
ทางปลอดภัยนะคะขับมากันเอง
จ้ะให้หลานเขา